ถูกเด้เพราะว่าถูกเด้นี่35 บาทถือแห้ง เดี๋ยวต้องสองหัวใส่เบื้องข้างในเด้อ ทรากบ่ต้องมาถุงดอกมือสี่โลด <laughs> นี่เปิดหน้าปึ๊บ
อืม
นี่หัวหนึ่ง หัวที่สอง
อืม
ให้เบื้องข้างในมานี่ให้เบื้องข้างใน
พยาบาลคนหนึ่งครับได้ไปซื้อผักสดมาจากตลาดแห่งหนึ่งนะครับดูภายนอกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติแต่ทว่าพอเปิดดูแล้วเนี่ยกลับพบว่าเป็นแบบนี้ครับ
พี่น้องใส่เบิ่งผักคอดหรือว่าผักสลัดค่ะอยู่นี่ในถุงนี่ถุงแห้งๆสีมีสองหัวเด้อนี่สองหัว35 บาท35 บาท นี่ถูกเด้เพราะว่าถูกเด้นี่35 บาทถือแห้ง เดี๋ยวต้องสองหัวใส่เบิ่งข้างในเด้อ ทรากบ่ต้องมาถุงดอกมือสี่โลด <laughs> นี่เปิดหน้าปึ๊บ
อืม
นี่หัวหนึ่ง หัวที่สอง
อืม
ให้เบิ่งข้างในมานี่ให้เบิ่งข้างใน มันมีหูเด้มันมีหู <laughs> มันมีหู บ้านนี่ซุปเข้าปั๊บอ่ะนี่ จึ๊บแน่เด็กหัวเดียวซ้ำ <laughs> โอ้ยก็ขาดทุนด้วยดีใจก็เสียใจดีนี่ก็เดี๋ยวสองหัวมาสั่นพี่น้องก็เดี๋ยวหัวเดียวเด้นี่ โอ้ พ่อละ พี่น้องใส่เบิ่งผักคอดหรือว่าผักสลัดค่ะอยู่นี่ในถุงนี่ถุงแห้งๆสีมีสองหัวเด้อนี่สองหัว35 บาท35 บาท นี่ถูกเด้เพราะว่าถูกเด้นี่35 บาทถือแห้ง เดี๋ยวต้องสองหัวใส่เบื้องข้างในเด้อ ทรากบ่ต้องมาถุงดอกมือสี่โลด <laughs> นี่เปิดหน้าปึ๊บ
อืม
นี่หัวหนึ่ง หัวที่สอง
อืม
ให้เบิ่งข้างในมานี่ให้เบิ่งข้างใน มันมีหูเด้มันมีหู <laughs> มันมีหู บ้านนี่ซุปเข้าปั๊บอ่ะนี่ จึ๊บแน่เด็กหัวเดียวซ้ำ <laughs> โอ้ยก็ขาดทุนด้วยดีใจก็เสียใจดีนี่ก็เดี๋ยวสองหัวมาสั่นพี่น้องก็เดี๋ยวหัวเดียวเด้นี่ โอ้ พ่อละ
เป็นยังไงกันบ้างครับได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ยไว้ได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ